You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้ก็คือทรงดีต้องมีคุยนะครับผมเป็นหุ้นที่ผมนำมาเสนอนะครับผม ก็หุ้นตัวนี้ก็คือ CHAYO นะครับผมเนาะ เช่นเคยครับ หุ้นที่ผมนำมาเสนอกับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกับเพื่อนๆนะครับผมก็คือหุ้นที่มีการทำ Divergence นะครับผม RSI ยกโลนะครับผม ราคาทำโลใหม่ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับผมนี่คือ Bullish Divergence นะครับผม หุ้นทุกตัวนะครับผม ถ้าจะกลับตัวต้องมีการทำ Divergence ก่อนนะครับผมเนาะ แล้ว CHAYO ในวันนี้เขาทำ Divergence นะครับผม โอเค เรามาดูที่ Time Frame มันนะครับผม ดีเทลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขยับมาที่ Time Frame Week ดิ ก็ สถานะของเขาตอนนี้ก็คือ ตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ นี่นะครับ ผมพยายามที่จะ นับคลื่นของเขานะครับผม ตรงนี้1ตรงนี้2ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า2เนี่ย ต้องไม่ลึก กว่าจุดเริ่มต้นของคลื่น1นะครับผมเพราะฉะนั้นนี้ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับผมคลื่น1คลื่น2 3 4 5นะครับผม อันนี้เป็น A B แล้วก็มองว่าตรงนี้เป็น C จบแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่เขาจบ1ไซเคิลแล้วนะครับผม สิ่งที่เขาทำต่อไปก็คือเนี่ยก็ต้องเริ่มไซเคิลใหม่นะครับผม เริ่มยังไง ก็ต้องขึ้นมาทำคลื่นหนึ่ง ก็ถึงขึ้นมาทำคลื่นหนึ่ง คลื่นสองแล้วก็ขึ้นไปทำคลื่นสามนะครับผม นี่คือไซเคิลใหม่ของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผม เนาะ ถามว่าแล้วคลื่น C เนี่ยจบดีหรือยัง ก็เขามาแถวๆเส้น EMA 200 ใน time frame month นะครับใน time frame week คือเขา dump ลงมาเขาลึกกว่าเส้น EMA 200 แล้ว แล้วเขาก็ทำ oversold นะครับผมใน time frame month ใน time frame week เนาะเพราะฉะนั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่คลื่น C ของเขาจะจบแล้วนะครับผม แล้วขยับมาใน time frame day เนี่ยเขาทำ RSI ของเขาเนี่ยทำ divergence นะครับผม เนาะมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับผมที่เขาจะขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบCHAYOนะครับมาเป็นหุ้นทรงดีต้องมีคุยนะครับผมในวันนี้โอเค แล้ว แนวรับแนวต้านนะครับผมก็ช็อตไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ ดูสดๆเลยนะครับผม ก็ ลองหาแนวต้านนะครับผม โอเค แนวต้านเอาแบบเบาๆก่อนนะครับผม 85.50 9ให้ไป4แนวต้านนะครับผม เดี๋ยวผมขอเวลาทำแนวต้านสักครู่นะครับ เป็นสีเขียวไป โอเค เอา หายไปไหนแล้ว โอเคครับผม เมื่อสักครู่ก็ เครื่องแฮงนะครับผม โอเคตอนนี้ผมจัดแนวรับแนวต้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับCHAYOนะครับผม ก็ แนวต้านนะครับผมแนวต้านแรกนะครับผม 8.50 นะครับผม 9 บาทนะครับผม แล้วถ้ามองกลับตัวนะครับผม 10 บาท 45 ตังค์เลยนะครับผมก็จะมีนัยยะ ตรงนี้ อันนี้ทั้งแถบเลย แล้วก็บริเวณนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเส้น EMA 200 ใน Time Frame Day ครับผม กำลังมาบรรจบบริเวณ 10 บาท 45 นะครับผมถ้า CHAYO อยากกลับตัวนะครับผมก็ต้องขึ้นมายืนบริเวณนี้นะครับนะ ต้องขึ้นมาให้ได้ก็เป็นการกลับตัวนะครับผม แต่สำหรับเด้งใกล้ๆสั้นๆแคบๆนะครับผม หมัดแบบเคาะลำตัวแคบๆนะครับผมก็ 8.50 แล้วก็ 9 บาทนะครับผมแต่ถ้าเขาลงมา 7.70 นะครับผมลงมาถึงตรงนี้ต้องตัดขาดทุนเพราะเขาจะทำโลใหม่นั่นเองนะครับผมแต่เขาทำ Divergence ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับสำหรับ CHAYO เนาะก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆนะครับผม RSI ใน Time Frame Day เนี่ยตัดเส้น Signal สวยนะครับผมเดี๋ยวขับเข้าไปขยับไปดูใน Time Frame Day เพิ่งเริ่มต้นเลยนะเพิ่งเริ่มเทรนเลยนะเนี่ย CHAYO เนี่ยนะครับผม ก็ใน Time Frame 60 ก็เนี่ย RSI ทำ Divergence อย่างชัดเจนนะครับผม Time Frame 15จอเส้น EMA 200 แล้วนะครับผมอาทิตย์หน้า Sentiment ตลาดดีๆผมว่ายังไงก็ขึ้นมาแน่นะครับผม สำหรับ CHAYO นะครับ ก็ เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆนะครับ คือมันน่าสนใจนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ไปดูความคิดเห็นของโบกนะครับผม5โบกเลย CHAYO แนะนำให้ buy หมดเลย KS นะครับผม outperform market เลยนะครับผม ให้ คำแนะนำวันที่7เดือน11ที่ผ่านมานะครับผม ให้ outperform เลยก็คือแข็งแกร่งกว่าตลาดเลยนะครับผม ยวนต้าล่าสุดเลยให้ buy นะครับราคาประมาณ10บาท50ตังค์เนาะ10บาท50ตังค์ย้อนกลับมาดูในกราฟเรา time frame day แนวต้านเราอยู่ที่ไหน10บาท45ตังค์อ่ะ มีนัยยะไหมครับ ต้องถามว่ามีนัยยะไหมครับ มีเส้น EMA 200 อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะ รอวัดอยู่นะครับผม น่าสนใจนะครับน่าสนใจเนาะ ก็วางแผน นะครับผมแบ่งไม้เข้าแบ่งไม้ออกให้ชัดเจนนะครับผม ถึงจุด ตัดขาดทุนตัดขาดทุนถึงจุด แบ่งขายแบ่งขายถึงจุด take profit เราก็ take profit นะครับผม ทำกำไรก็ทำกำไรนะครับผมวางแผนแล้วก็แน่วแน่ในแผนที่เราวางไว้นะครับถ้าเราวางแผนไว้แล้วไม่ทำตามแผนเนี่ย แผนที่เรา เตรียมกันมาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมพอถึงหน้างานจริงๆเพื่อนๆก็จะลนลานนะครับผมแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเนาะอาจจะเกิดภาวะกำไรทิพย์ขึ้นมาก็ได้นะครับผม โอเค สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นๆนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ มีหุ้นนะครับผมที่กำลังสนใจอยู่แล้วอยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกันก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็จะนำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆเนาะว่ามันไปในแนวทางใน ทิศทางเดียวกันไหมนะครับผม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมสำหรับ CHAYOนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยผมก็จะกลับมาอัปเดตอีกแน่ๆนะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ สำหรับหุ้นตัวไหนที่ผมห่างหายไปนานๆนะครับผมอยากให้ผมกลับเอามาอัปเดตก็โพสต์ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับผมก็จะกลับมาอัปเดตในอาทิตย์หน้านะครับผมโอเคสุดท้ายได้สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ